ความรู้เรื่องแมวแมวในยอดนักสืบจิ๋วโคนัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวรายการ G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องของแมว จากโคนันปีสิบตอนที่ สี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ ถึง สี่ร้อยหกสิบหก ที่มีชื่อตอนว่า ทางไปโรงเรียนที่เป็นความลับสุดยอด โคนันได้พูดเอาไว้ว่า แมวไม่มีเอนไซม์ที่ใช้ย่อยน้ำตาลในนม และสัตว์กินพืชอย่างวัวกับสัตว์กินเนื้ออย่างแมว ก็มีสารอาหารในน้ำนมต่างกันด้วย ถ้าหากให้แมวกินนมวัวแบบเพียวๆ มันจะทำให้แมวท้องเสีย และมันก็จะไม่ยอมดื่ม ซึ่งนมนะคะ ในปริมาณเพียงเล็กน้อย หรือชีสเพียงแค่ก้อนเล็กๆ อาจจะทำให้แมวปวดท้องและท้องเสียได้ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราพบเจอแมวเล็กๆ ที่ไม่มีแม่แมวคอยให้นม และในกรณีที่ไม่มีร้านสัตว์เลี้ยงอยู่ใกล้ๆ และหานมสำหรับแมวโดยเฉพาะไม่ได้ เราสามารถเอานมผงสำหรับเลี้ยงทารกมาชงในน้ำร้อนที่ประมาณ สามสิบแปด องศา ที่เอามาแตะผิวคนแล้วจะพออุ่นๆ ให้เจือจางประมาณ สอง เท่ามาให้แมวดื่ม แมวก็จะดื่มได้ แอดมินจึงขอเสริมเรื่องอาหารการกินของแมวอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ายังมีอาหารอีก แปด ชนิด นอกจากนมวัวนะคะ ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเจ้าเหมียว และควรจะระวังไม่ให้มันกินนะคะ ได้แก่ สิ่งแรกนะคะ ช็อกโกแลต เพราะในช็อกโกแลตนะคะ จะมีสารซึ่งเป็นพิษต่อแมว แม้จะได้รับเพียงแค่เล็กน้อยค่ะ ข้อที่สอง หัวหอม ในหัวหอมก็จะมีสารที่เป็นสาเหตุของโรคโลหิตจาง หรือทำให้เกิดอาการดีซ่าน อาการดีซ่านที่ว่านี้ก็คืออาการริมฝีปากและเปลือกตาเหลือง เช่นเดียวกับผิวที่กลายเป็นสีเหลืองในแมวที่มีสีผิวที่ซีด ซึ่งหัวหอมนะคะ เพียงแค่สองแว่นบางๆ ก็อาจจะเป็นพิษต่อแมวได้ ฉะนั้นควรระวังหัวหอมไว้ให้ดีค่ะ ข้อที่สามนะคะ มันฝรั่งกับมะเขือเทศ ซึ่งพืชทั้งสองชนิดนี้นะคะ มีพิษรุนแรงถึงชีวิต ถ้าหากให้แมวกินแบบดิบๆ มันจะเกิดอาการผิดปกติในระบบทางเดินอาหาร อย่างไรก็ดีนะคะ มะเขือเทศกับมันฝรั่งที่ปรุงสุกแล้วจะไม่เป็นพิษ ถ้าหากอยากให้แมวกินมันฝรั่งกับมะเขือเทศก็ควรทำให้มันสุกเรียบร้อยก่อนค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ขนมปังที่ทำมาจากแป้งและก็ยีสต์ การกินแป้งที่ทำจากยีสต์นะคะ อาจจะทำให้แมวปวดท้องขั้นรุนแรง ถึงขั้นลำไส้ทะลุ หรือเกิดอาการแอลกอฮอล์เป็นพิษนะคะ ในระหว่างที่แป้งเกิดการขึ้นรูป และขยายตัว และยีสต์เกิดกระบวนการหมักค่ะ ข้อที่ห้านะคะ องุ่นกับลูกเกด องุ่นกับลูกเกดนะคะ อาจจะทำให้เกิดภาวะไตวาย เกิดอาการอาเจียนและท้องเสียในแมวได้ค่ะสำหรับข้อที่หกนะคะ คือ คาเฟอีนกับเหล้า เป็นไปไม่ได้นะคะที่เครื่องดื่มสองประเภทนี้จะไปอยู่ในชามข้าวของแมว แต่บางครั้งนะคะ แมวที่อยากรู้อยากเห็น ก็อาจจะไปเลียกาแฟที่เหลือติดก้นถ้วย หรือแอบเลียกระทะนะคะ ที่เพิ่งจะผัดเส้นพาสต้า ที่ใส่ซอสที่มีส่วนผสมของเหล้าวอดก้าเข้าไป ผลที่เกิดตามมานะคะ อาจจะร้ายแรงได้ เนื่องจากยังไม่มีวิธีการรักษาอาการคาเฟอีนเป็นพิษ หรือแอลกอฮอล์เป็นพิษในแมว ซึ่งเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณเพียงแค่ สาม ช้อนโต๊ะก็มากพอที่จะทำอันตรายต่อแมวถึงชีวิตได้ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ กระเทียมกับกุยช่าย กระเทียมกับกุยช่ายนะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคโลหิตจาง และปัญหาในระบบทางเดินอาหารในแมวได้เช่นเดียวกับหัวหอม อาหารแมวที่ขายตามท้องตลาดนะคะ บางยี่ห้อมีกุยช่ายเป็นส่วนผสมด้วยในปริมาณเพียงแค่เล็กน้อย ซึ่งแม้ว่าอาจจะไม่สร้างปัญหา แต่ก็ควรระวังไม่ให้แมวเข้าใจผิดนะคะ ซึ่งบางคนเออได้ปลูกกุยช่ายไว้ในกระถาง แล้วบางครั้งแมวอาจจะคิดว่าเป็นถาดปลูกหญ้าสำหรับแมวค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ไซลิทอล ไซลิทอลเป็นสารให้ความหวานเทียมที่มีในลูกกวาด หมากฝรั่ง หรือแม้แต่ยาสีฟัน ไซลิทอลจะทำให้แมวมีอาการชักทันทีที่กินเข้าไป จากนั้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แมวจะมีภาวะตับวาย ดังนั้นนะคะ จึงควรเก็บหมากฝรั่งไว้ให้ดีนะคะ ไว้ในที่ที่แมวไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ นอกจากเรื่องอาหารการกินที่อาจจะมีอันตรายต่อแมวแล้วนะคะ ในโคนันปีที่ สิบหก ตอนที่ แปดร้อยสี่ถึงแปดร้อยห้า ที่มีชื่อตอนว่าคดีแมวกวักสามสี ก็ได้มีการพูดถึงพฤติกรรมของแมวและการทำหมันแมวเอาไว้ว่า แมวที่ผ่าตัดทำหมันแล้วนอนโรงพยาบาลหนึ่งสัปดาห์ถึงจะเอาผ้าพันแผลออกได้ มันคือการทำหมันของแมวตัวเมีย เพราะการทำหมันของแมวตัวเมีย ต้องผ่าท้องแล้วเอารังไข่ออก จึงเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ถ้าเป็นการผ่าตัดทำหมันของแมวตัวผู้ มันจะเป็นการผ่าตัดเล็กๆ เป็นการผ่าตัดง่ายๆ จึงทำให้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล แต่ผ่าตัดเสร็จแล้วก็ต้องใส่คอลล่า หรือปลอกคอรูปร่างคล้ายลำโพง เพื่อกันไม่ให้แมวเลียแผลได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของ แมวมันจะไม่ชอบให้เราจ้องมองมันมากนัก ดังนั้นแมวมักจะเลือกเข้าไปหาคนที่ไม่ได้สนใจแมวมากกว่า ข้อที่สาม เกร็ดความรู้เกี่ยวกับแคทนิป หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากัญชาแมว ผงแคทนิปนะคะ เมื่อเรานำมาทาที่ตัว มันจะทำให้แมวเข้ามาหาเราได้ เหมือนโคนันในตอนนี้นะคะ ที่ชายที่รู้ราคาของแมวและอยากได้แมวมาไว้ในครอบครอง เขาเลยใช้ผงแคทนิปมาทาที่ตัว พอแมวเห็นแมวก็จะกระโดดเข้าไปเลียผงแคทนิป ทำให้หลายคนที่ไม่รู้นะคะ อาจจะเข้าใจผิด คิดว่าแมววิ่งไปหาเจ้าของของมันค่ะ แต่มันจะได้ผลเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น แคทนิปนะคะเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กลำต้นมีสีเขียวอมน้ำตาลมีขนอ่อนขึ้นอยู่ทั่วไปนะคะมีความสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร มีใบสีน้ำตาลเขียวผิวหยาบรูปไข่ฟันใบมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมมีดอกขนาดเล็กเป็นสีขาวและมีลายด่างสีม่วงซีดหรือสีชมพู มีกลิ่นหอม จะบานในช่วงฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูใบไม้ร่วงมักจะนำไปใช้เป็นสารสร้างความสุขให้กับสัตว์เลี้ยงนะคะประเภทหมาแมวและสัตว์เลี้ยงในวงเดียวกันรวมทั้งเสือและสิงโตด้วย โดยเมื่อสัตว์เหล่านั้นนะคะได้กลิ่นหรือรับประทานใบเข้าไปจะเข้าสู่ภาวะแห่งความสุขแสดงท่าทางกระตือรือร้น เมื่อสารในต้นแคทนิปหมดฤทธิ์ก็จะไม่ทิ้งผลข้างเคียงใดๆค่ะ ข้อที่สี่นะคะเกร็ดความรู้เกี่ยวกับแมวสามสี แมวสามสีนะคะทั่วไปคือมีสีขาวสีดำ และสีแดงบริเวณที่มีสีดำและสีแดงนะคะมักจะเป็นแต้มอยู่บนพื้นสีขาว แมวสามสีนะคะพบได้นะคะทั้งในแมวขนสั้นอย่างแมวไทยเรานะคะและก็แมวขนยาวอย่างแมวเปอร์เซียค่ะ ซึ่งส่วนมากนะคะแมวสามสีที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทั่วไปนะคะมักจะเป็นแมวตัวเมีย แมวสามสีตัวเมียนะคะจะไม่มีราคาใดๆแต่ถ้าเป็นแมวสามสีตัวผู้ที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม ที่มีโอกาสเกิดมาได้แค่หนึ่งใน หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น และความหายากนั่นทำให้แมวสามสีตัวผู้มีราคาอย่างต่ำประมาณสองร้อยล้านเยนหรือถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณหกสิบล้านบาท หรือเทียบก็คือแมวสามสีตัวผู้หนึ่งตัวมีราคาเท่ากับสิงโตขาวเลยทีเดียวค่ะข้อที่ห้านะคะแมวจะมี skill ในการจำเสียงฝีเท้าของเจ้าของของมันได้ดีค่ะเพราะว่าแมวมันจะหูดีมากซึ่งมันสามารถรู้ได้เลยว่าเจ้าของมันกำลังเดินมาแม้มันจะยังไม่ได้เห็นตัวแต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของมันเดินมาแล้วล่ะก็แมวก็จะไม่สนใจเช่นกันค่ะข้อที่หกนะคะในกรณีของคนที่เป็นภูมิแพ้สาเหตุของการจามของโรคภูมิแพ้นะคะอาจจะไม่ใช่ฝุ่นแต่อาจจะมาจากรังแคที่ออกมาจากสัตว์อย่างเช่นแมวเพราะรังแคของแมวนะคะจะมีขนาดเล็กและก็เบามาก ดังนั้นถึงมันจะลอยอยู่ในอากาศเป็นเวลานานแล้วเราก็จะไม่รู้สึกตัวค่ะและนั่นนะคะอาจจะเป็นสาเหตุให้เราจามหรือเกิดอาการคันตาขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเรื่องแมวแมวจากในเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันค่ะใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ